สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเพิ่นหว่านข้าวครับ
เว้าแฮงๆเสียงดังๆตัว เออสวัสดีครับพี่น้องเอ้ยบ้านตัว
เพิ่นมาหว่านข้าวตอนเช้าครับ เพิ่นหว่านแล้วก็สิกลบครับ คือบรรยากาศอยู่ทุ่งครับ เพิ่งแต่ไถแล้วเพิ่นก็เพิ่งมาหว่านครับ มันก็หว่านกันอยู่สองคนนี่ล่ะครับ อีกจักหน่อยก็หว่านแล้วก็สิได้ไถกลบ นี่ <coughs> ก็นาอยู่ข้างข้างกันครับ ก็อาจจะแล้วก็ประมาณอีกมื้อสองมื้อเนี่ยล่ะครับ ขอฝากกดคนละหนึ่งแชร์นะครับ ครับ ขอบคุณครับ